มีความสวัสดีครับนะอ่ะ บ่พอกันคือเก่าครับนะ โดนๆครับนะกับว่าโดนครับสองสามมืออย่างหลายครับนะ อ่ะปล่อยหม้อไม้ครับนะ บรรยากาศ หลายมือออกมาเอามาตอนปูตา เฮ้ย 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 ถึงล่มน้ำนะครับหนาวแล้วออกจากคอกก็โดนขังนะครับนะ ถึงหมาพูดครับพูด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  ไปไปไปพูดไปพูด อย่าเลือก พูดพูดพูด ทางไหนอีกครับเลียนเหรนครับฮะ ไปเห็นบ่ครับเป็นท่านมัน มันจะมียานะครับภาพไม่ยางเลยสิครับนะ นี่ก็น่าจะพ่ออยู่ได้กับแม่นะครับมันไหนก็แล่นไปก่อนครับ คิดว่าสิไปได้ครับ อืม อืมอืม อืมอืม ต่อน้ำเขา เออขึ้นเสาครับ <laughs> ขึ้นง้อยไทยกัน ผมมีอย่างครับนะอ่ะ บรรยากาศเนาะน้ำบกครับนะ นึกว่าจะบ่ลดแล้วครับนะน้ำลดครับน้ำลด มากินน้ำมายางล้างแข้งล้างขาไป ฝนกับลิ้นนะครับนะอาจจะตกไปปล่อยครับตกตกลิ้นจักหน่อยอยู่ครับเนาะ รถเนี่ยแล้วล่ะ ไปเบิ่งมันคือว่าสิไปไสครับนะ เฮ้ย เอาดิ เอาดิ เฮ้ย ไปเรื่อยไปไกลนะครับนะ บ่คือแล้วครับส่งบ่ไหวครับได้ลุยน้ำแล้วครับโอ้ยมาปุ๊บได้ลุยปั๊บเลยครับโอ้ยสภาพคือบ่คือเห็นเนาะครับเนาะ เฮ้ยเฮ้ย ปล่อยไปไกลด้านนู้นก็จะไปได้อยู่ครับเนาะเอา กล้องเอา เฮ้ย โอ้ยลุยน้ำครับไปน้ำถนนนี่งานเขานะครับเนาะ ทางวัดก็จะมีหมู่บ้านครับเนาะ น้ำบ่ท่วมครับแต่ขึ้นไปนานน้ำบ่ท่วมครับเนาะ เอ้า ปล่อยมากคือคักกันเนาะมื้อนี้เนาะมื้อแรกเนาะ เอา เป็นดักหนาวแล้วกันครับเนาะให้ได้ก็ได้มาแล้วให้ไปกินใบไม้ไป หรือว่ามาเลี้ยงกินใบไม้ไป โอ้ ครับทางน้ำครับนะ ทางนั้นไปได้ครับนะ ไปดักข้างหน้าครับเพราะมันโน่นสูงครับด้านนู้นนะ นี่ครับสภาพน้ำครับ มันสูง เป็นโน่นครับ ถือว่ามากินใบไม้ด้านนี้ครับนะแต่ว่าต้องไปลัดครับอ๋อ อ๋ออืออือ อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อพาไปใส่ เลี้ยงให้นี่ก็ได้ครับเอ้า นี่ถือว่า ขอบเขตการเลี้ยงเข้ามาผีแล้วกัน กินใหม่ๆไป เลี้ยงในป่านี่ครับพอได้รุ่นอยู่ครับเนี่ยให้กินใครก็บ่มีครับนะ นี่ครับ ปลาหล่นครับนะ นี่ครับ กินใบไม้ใบไหลแล้วนี่ไปกับสีไข่อยู่ครับนะ แต่ยางฝนลิ้นเลยครับล่ะ ฝนลงอีกแล้ว โอ้ ลุยน้ำมาจังหน่อยครับเป็นกินมานี่ เห็นมานี่ครับ ใบสาบเสือมานี่ครับนะ เอาหัวลิงมานี่ครับนะ ใครก็บ่มีหยังครับนะ ใบย่างใบหยังไป เครือใหม่ไปเนาะ ครับอ่ะ หิวโหยครับหิวโหย เป็นทะเลเหรอครับนะ <laughs> บริเวณหนองสิมนะหน้าแถวนี้บ่มีบ่ได้เขาเลยครับนะเป็นเรียบน้ำเรียบร้อยครับนะ หลังขึ้นมาสูงฮอดพีนะครับนะ ด้านนี้ครับมีแต่น้ำครับนะ ด้านนี้ครับมาเบิ่ง ด้านน้ำครับเนี่ย ป่านี่ก็ได้อยู่ครับเป็นป่า โอ้น้ำครับนี่ก็มีน้ำเหมือนกันครับนะ นี่ก็มีแต่น้ำ น้ำครับนะ มีแต่น้ำ มันนี่ก็น่าจะให้กลับมาครับนะโอ้ยอัดทางนี้ก่อนครับนะ เฮ้ย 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 นั่นนั่น อยู่ครับ ไปเลยว่าอยู่เลย ครับขึ้นมานี่ครับได้ซ้ำนี่แล้วครับนะไปไล่ก็นั้นบ่ได้ครับนะเพราะว่า ของเขาของเพิ่นหลายครับนะบริเวณนี้เป็นเขาของกับป่ายางครับนะ ป่ายางแห่งเดียวนี่บ้านเตยนะครับนะ สวนยางที่เดียวครับนะ แทบจะแม่นบ่แม่นบ้านเตยแล้ว ลุงกุลาก็ว่ามันเห็นอันเดียวนี่ครับนะ เอาเลย เฮ้ย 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 ได้ซ้ำนี่นะครับนะ บริเวณนี้เป็นต้นยูคาหน่อยครับนะเขามาบ่ได้ครับนะ อันตรายครับต้นยูคาหน่อย ครับของกินก็มีแต่ใบไม้น้อยๆเนี่ยครับพอได้ย่างไป ทะเลครับทะเล บรรยากาศครึ้มๆครับนะ เอาหากินดินโพนครับนะ งัวน้อยครับนะ เพิ่นมักกินดินลักษณะนี้นะครับนะเป็นถาดของเพิ่นไป มันกินก่อนเราจะบ่เข้าไปใกล้ปานใดบู๊ยแต่ย่างย่างเข้าไปอยู่ แม่เพิ่นมาครับเนี่ย ยังแสบ ยังกินฮอตปวกไปแล้วครับ จะเอาไปใส่คอกมันเป็นอีกดินหนึ่งมันบ่กินปานใดครับเนาะ ยาธรรมชาติมันครับนี่พวกไม้พวก เอ่อ ยอดแก่ยอดเอ่อ ยอดแก่ยอดเอ่อพวกเอ่อหยังเกาะ สาบเสือนี่ก็เป็นยานะครับขี้เหล็กนี่ก็เป็นยาครับเนาะ สะเดานี่ครับนะยาคือกันครับนะ อ่ะคลิปนี้พอๆส่ำนี้นะครับก็จะกินอยู่ประมาณนี้ครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกำลังใจครับนะขอบคุณครับผมสวัสดีครับ